นี่นะยายมอนเห็นเท่าแก่แล้วเมื่อยว่าเส้นดิ
บ่ละเจ้เราใส่เสื้อผ้างามก็ก็เมื่อย
เออ บ่เมื่อยเมื่อยน้ำบ่เจ้าบ่อยากใส่บ่เสื้องามๆแบบนั้น
อยากใส่อยู่
โอ้อยากใส่อยู่เนาะ
เจ้เราใส่เสื้อผ้างามก็เมื่อย
เออ นี่นะยายมอนนะสาวนักเรียนสาวกระโปรงเฮียน สาวกระโปรงเฮียนมื้อนี้บ่ไปเรียนบ่นอล่ะ
บ่ได้ไปเรียนน่ะ
คือมานั่งอยู่นี่นี่
ใส่ ใส่ใส่เสื้อผ้าให้เจ้แล
โรง้เรียนอยู่ใกล้ๆนี่บ่ไปหรอโรงเรียนน่ะ
ว เออบ่ได้บ่ได้ไปเสื้อผ้าใส่ให้เจ้เพิ่นแล้วเจ้เอ้ยจักบ่จังได
เออ เจ้าเสื้อเจ้าก็งามเด้บ่แพ้กันเด้
งามอยู่สีแดงนี่
เกิบก็ไม่เนาะ
เออ
เสื้อก็ไม่
เออ
ทรงก็ไม่
เออเฮาก็ใส่เสื้อผ้าให้เจ้เพิ่นแล้ว
อยากแต่งหน้าอยู่บ่อยากอยากแต่งหน้าทาปากอยู่บ่
ฮะ บ่ดอกบ่ดอก
บ่แต่งบ่
บ่แต่งดอก
โอ้
โอ้เขาว่าคิดในใจวันนี้วันสังนี้
อยากใส่ครีมอยากหยังอยู่บ่
บ่ได้
บ่เนาะอยากงามอยากงามกว่านี้อีกบ่
บ่ได้ฮะ บ่
ซ้ำนี่กับผู้บ่าวหลายแล้ว
อย่าเว้าเรื่องผู้บ่าวดิตะกี้วันพุธมื้อนี้
เออ
ใส่เสื้อผ้าให้เจ้เพิ่นแล้วเฮ็ดจังไดโอ้เจ้ว่าโอ้ย
เออ ผู้บ่าวมีมีผู้บ่าวหลายอยู่ผู้บ่าวมามักอ่ะ
บ่มีผู้บ่าวบ่มีผู้บ่าว
มีมีมีอันไอ้ศาสตร์เราผู้เดียวแม่นบ่
เฮา มีรีลงสาดผู้เดียวเฒ่าแก่เอ้ยเฮาก็ใส่เสื้อผ้าให้เจ้เจ้ก็ให้
เออ เออ
ให้หาเฮาเฒ่าแก่เอ้ยเฮาก็เสียใจเด้
เออคุณบ่เสื้อเสื้อผ้างามแบบนี้บ่อันอยากได้อยู่บ่เสื้อผ้างามๆแบบนี้
เออ เราเป็นคนเตี้ยเนาะเฮาสูงเฮาใส่บ่ได้เฮาจ้อยล่ะ
อ่าจ้อยเนาะ
เฮาจ้อยเฮาใส่บ่ได้เพิ่นนี่อวบนะ
เพิ่นอวบ
อืม
แต่เจ้าก็มีเนื้อมีหนังอยู่เด้
เฮาโตจ้อยเฮาใส่จังซั่นบ่ได้เฮาใส่แบบนี้
เออ อืม
เรางามได้เจ้ได้ได้
เออ
คนอวบเฮาบ่จ้อย
อืม
อืมมาอีกกระดอกบ่วะ
อ่ะนี่นะทุกท่านก็มาสัมภาษณ์ยายมอนอยากจะใส่เสื้อสวยๆหรือเปล่าบ่เนาะ
บ่ค่ะ
เอาซ้ำนี่ก็งามแล้วเนาะ
งามเลยค่ะ
เอางามแล้ว
งามแล้วค่ะงามแล้ว
สุดยอดแล้วซ้ำนี่ก็ได้
เจ้เพิ่นก็หน้าตาดีแล้วใส่เสื้อผ้าให้เจ้เพิ่นแล้วเมียเอ้ยจักเว้าจังได
เออ เออ นี่นะยายมอนผู้ที่ไม่รู้จักแก่สาวอยู่ตลอดอายุเท่าไรแล้วนะปีนี้
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าปีค่ะ
แม่นแม่นบ่เนาะบ่แม่นห้าสิบเก้าบ่
ยังบ่ฮอดห้าสิบเลยอายุสี่สิบเก้า
อันบ่ทันได้ได้เงินเดือนคนคนเฒ่าเนาะ
ค่ะ
ยังบ่ทันได้ได้เงินเดือนคนแก่
เฮางามงามตลอดเลยเจ้เพิ่นหน้าตาดีได้
เอ้าย่องไผบัดนี้
เสื้อผ้าเจ้
นี่บ่
เออหน้าตาดีเด้
เอ้า
ใส่เสื้อผ้าให้เจ้แล้วให้ว่าจังได๋เฒ่าแก่
เออ โอ้โทษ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 ย่อง
เพิ่นหน้าตาเฒ่าแก่
อยากกินหยังย่องปานนี้นะกินขนมบ่
ข้าวน้ำขนมเลยเฒ่าแก่เอ้ย
ขนม
ไปกินขนมเลย
เอาขนมให้เพิ่นไปย่องลายปานนี้เอา
บ่เด้อเฮาเว้าเฮาเว้า
ตั้ง เอาเว้าตรงๆแม่นบ่เอาเอาเอาเว้าตรงๆเอาว่างามอีหลีบ่จากใจ
เราหน้าตาดีงามเด้เจ้บ่เด้
งามอีหลี
เฮาเรางามนะ
บ่เจ้าบ่ได้เว้าตัวย่องแม่นบ่
บ่เราหน้าตาดีงามนะเจ้เราเดี๋ยวเฮานี่สวยสวยเสมอเด้
แต่เจ้าเนี่ยก็สวยเสมอคือกัน
ค่ะหนูนี่สวยเสมอเด้เจ้เรางามเด้
โอ้
ค่ะ
ก็คือเจ้เนี่ยเป็นคนงาม
ค่ะ
แต่เจ้าเนี่ยคือสวยเสมอ
ค่ะ
อ่าโอเคเอาชุดงามๆนี่มีบ่สาวกระโปรงเฮียนใส่บ่กระโปรง
บ่มีกระโปรงค่ะ
เอาบ่สิหามาให้
เอาอยู่ค่ะ
กระโปรงใส่เลย
ค่ะ
ใส่แล้วมันสิบ่ออกโชว์บ่โชว์กล้องมันย่านมัน เลี้ยวไปเลยยิ้มบ่มีเหงือกบ่มีแขวอยู่เฮ็ดจังได
บ่บ่บ่ค่ะ
พนักงานเจ็บอ่ะ
เออเจ้หางามเลยเจ้งามเสมอเด้เฮาไม่สวยเด้
เอาเอาเอาเราย่องปานนี้ เอาจังซี่ซะ
อ่ะขนมเบอร์
เจ้าย่องปานนี้เอาเออเอากินขนม
ค่ะ
เจ้งามเฮาเป็นคนสวยเด้เฒ่าแก่เด้
ซะ แบบนี้แม่นบ่ต้องการนะบ่ได้ตัวย่องกินขนมแม่นบ่
บ่จั่วเด้เฮาบ่จั่วเด้
กินจะบอกกาแฟ กินจะบอกกาแฟ
กินค่ะ
โอ้กินเบิด
ค่ะเฮานี่
เออ
คนสวยเด้
อ่า
แล้วเฮางามเด้เฒ่าแก่เอ้ย
อ๋อเจ้านี่คือสวยแต่ว่าเมียเมียข่อยนี่คืองาม
เออ งาม
โอ้ แล้วเอาขาย่องเอาขนมไปกินเนาะ
ค่ะ
เออแจ๋ว
ส้มจากใจจริงนี่แหละค่ะ
ชมจากใจจริงด้วย
ค่ะ
บ่ได้เสแสร้ง เออ เอากินขนมก่อนขาย่อง
ค่ะ
ขันย่องอีกว่าผมล่อเนี่ยผมก็สิให้กินขนมอีกอยู่
บ่นะถ้าเจ๊ก็หน้าตาดีรูปหล่อรูปหล่อตาแก่
อ๋อ
นะ เขานี่
อืม
หน้าตาเบิ่งได้แต่ว่าหน้าตาพอเบิ่งอะนะ
ผู้ใดหน้าตาพอเบิ่ง
เฮานี่ก็พอไปวัดไปว่าล่ะเฒ่าแก่
โอ้
บ่แม่นว่า จั่งซั้นจั่งซี้ล่ะหน้าตาก็พอไปวัดไปว่าหั้นนะเรางามเจ้หั้น
เออ <laughs> เออ อ่ะหน้าตา อันเยมอนก็พอไปวัดไปว่า
พอไปวัดไปว่าล่ะบ่ได้ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ดอกเฒ่าแก่เอ้ยเออ
เออ บ่ได้ว่างามหลาย เออเอา เสียบอยู่บนนอกขนมนี่
เออ
อืมเอาอย่ากินกาแฟเนาะกินกาแฟเนาะจะน้อยเนาะ
ค่ะ
ที่ไหนไรที่พวกลูกมานให้ใด
เออ เออ ฮะ
ไปเคยใช้ตลอดที่นะไปดอกทำนะ มาดิ เอ็มดีสุดปิดประตูรถตัว
เมื่อกี้ก็คุยกับยายมอนเรื่องความสวยความงามนี่นี่เอาแหวกมานี่
สเปียเสียบเนี่ยแต่อาจจะในเชื่อไม่ค่อยเสียบ
เออแต่ในวันเหรอ เดี๋ยวเย็นตัวเองเออลึกไว้
เฮ้ย
แวะดีนี่ก็
จะกับอีกการร้อน
อืมสรุปก็คืองามเนาะยายมอนเนาะ เออ
แต่จะได้ไปสปอตเจที่เลยนะเนี่ย
งามเสมอเมื่อเธอต้องการ เออยายมอนย่องได้กินขนมเลยเรา <laughs> แซ่บเลยเรา
เพียงเสียบเด้อเรามีอีกการร้อนไม่การร้อน
อ่า อ่ะโอเคครับทุกท่าน
คือกาแฟนะคะเนาะกินด้วยกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมอบก่อน เออ